อ่าครับตอนนี้เรามาล่องแพกันแล้วนะครับอยู่นี่อยู่ที่แม่น้ำแควนะครับ อันนี้เวลาบ่ายสองโมงครับผมเดี๋ยวเราจะล่องแพไปตามแม่น้ำนะครับ อากาศกำลังดีนะครับไม่ร้อนมากนะฮะ นี
สนุกมากเลย่ดูทำหน้าสิ
สนุกมากเลย
โอ้โห เป็นไร
อากาศดีมากเลยนะครับ พีทมาครับ อ่ากัดมาเปล่า ถ่ายรูปให้แม่มึงดูนะมาจริงนะครับมาจริงไม่จกตา เว้นลุกเต้นหน่อยเร็ว ลุกไม่ได้ลืมไปขาหักไปแล้ว หนึ่งสองสาม โอเค คู่รักดารา
เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว นี่ก็คืองอปกติอยู่แล้ว
เอาผักบุ้งผักบุ้งสนุกเปล่า เอ๊ะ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 
สาวบางโพมา
เอ๊ะสาวบางโพต้องเปิดสาวบางโพอ่ะ แพนี้ก็บรรจุผู้โดยสารได้ประมาณ ร้อยคน ข้างหน้าก็มีเรือลากอยู่นะครับ แต่เครื่องเสียงจะอยู่ข้างหน้านะครับข้างหลังมันจะไม่ค่อยได้ยินเครื่องเสียงเท่าไหร่ อ่าฝั่งนู้นเป็นที่กางเต็นท์นะครับฝั่งนู้นแจ่มมากเลย โอ้โหขาจุ่มน้ำด้วยเป็นไงเย็นไหม โอ้โหเป็นไงสนุกแต่เก็บอาการสนุกแต่เก็บอาการอยู่โอ้โห
ไม่หลับ เออแต่เคิมอยู่นะ
เขาสนุกเขาเก็บอาการ เป็นไงลูก
เขาอะจะกลัวจะถ่ายกับเขาอะที่เอาขาจุ่มน้ำอะแต่ดูขาดิ
ทำไมอ่ะ
เข้ากล้องไม่ได้ยา อ้าว
คือเขาบอกว่า จีบคนตกแพได้นะไม่เป็นไร
อย่าจะจะถีบให้หงายท้องเลยก่อน
เออ
มันบอกว่าถีบคนตกแพได้
อ่านี่ก็เป็นรีสอร์ทอีกรีสอร์ทหนึ่งนะครับสองข้างทางจะรีสอร์ทเต็มไปหมดเลยนะครับ อ้าวมามาเร็ว
ป๊าป๊า
มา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 
เออไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
มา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 
โอ้โห
มาเร็ว
ป๊าป๊าแล้วเร็ว
นี่ครับคู่รักนะคู่รักมาสองคนนะครับ โดดน้ำป่ะพีท อ่าให้ดูนะครับเป็นแพนะครับเป็นแพแบบนี้นะ เขามี staff ดูแลนะครับ staff ก็ประมาณสองคนนะครับ แล้วก็เอาขาจุ่มน้ำได้นะครับนี่นะ น้ำเย็นๆเอาขาจุ่มน้ำได้นะครับ เอาขาจุ่มน้ำลูกมา เอาขาจุ่มน้ำเร็ว นี่ทำงี้ลูกทำงี้ นี่ทำงี้ เห็นไหม ข้างๆก็อาจจะเจอสัตว์ป่านะครับเมื่อกี้เจอไปแล้วตัวหนึ่ง ตัวเฮียนะครับตัวเฮีย ถ่ายเลยครับ อ่าถ่ายเลยครับ อ่ะถ่ายมาถ่ายกลับ
ไม่โกง
เศร้าอะไรครับเนี่ย
ผักบุ้งเป็นไรลูก
เป็นไรลูกพ่อขอโทษลูกที่พามาเที่ยววันหลังจะไม่พามาแล้ว พีทพีทพีท
พี่พี
พี่พีท พี่พีท
พี่กายมาเล่นกับน้องหน่อยแล้ว
พี่พีท เอาถ่ายด้วยครับถ่ายด้วยโบกมือให้กล้องหน่อยวิดีโอนะครับโบกมือหน่อยครับ
มากๆค่ะ
อ่าโบกมือหน่อยยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยยิ้มอีกครับยิ้มอีก เป็นไรอ่ะให้ยิ้มไม่ยิ้มเนี่ย เอาข้างหลังข้างหลังหันมาโบกมือหน่อยครับข้างหลังหันมาโบกมือบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายให้กล้องหน่อยนี่
ไปไหน
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย นั่นน่ะดิให้ทำอะไรก็ทำ คนนี้กิ๊กนะครับ
ป๊า
อ้าวร้องแล้วเอาไปไปอาแค่นี้ก่อนนะเด็กร้องแล้วนะ
ด้านหลังนะครับ ผมไม่อนุญาตให้ลงเลยนะครับ ขออนุญาตให้เดินมาด้านหน้านิดนึงแล้วค่อยโดดลงนะครับ เนื่องจากเรากลัวพี่จะหลุดออกไปนะครับผมนะฮะไม่อนุญาตให้ใครว่ายน้ำกลับไปก่อนนะครับ
อ่า
เดี๋ยวเราจะกลับพร้อมกันนะครับพี่ ขอบคุณครับสามารถลงได้เลยครับขวามือผมซ้ายมือพี่ๆเชิญครับ
โอ้ยใครจะว่ายกลับไปวะ อ่าโอเคนะครับอ่ากฎของเขานะครับ นี่เขาให้ลงเฉพาะทางขวามือนะครับ ลงไปแล้ว เขาให้ลงตรงนี้ อ่าแต่ว่าเขาเขาให้เดินไปหน่อยนึงนะ แล้วก็จะค่อยๆปล่อยนะครับ ปล่อยอ่าปล่อยเชือกแล้วนะครับแล้วก็ให้แพนะครับ ไหลลงไป ไป ไปเร็ว ลึกเปล่า
อย่ากระโดด
ลงเฉพาะทางด้านซ้ายนะครับ อ้าว โอ้โห
มาเร็วมาเร็ว
พีท อย่าว่ายกลับไปนะเขาห้ามว่ายกลับ
ไม่ลงไม่ลงน้ำมาไม่ถึงนะ มาไม่ถึงการนะ
โดดครับโดดคนแรกเลย โดดคนแรกไปเลย
วงมาแล้ววงมาแล้ว
เอาบีมไปบีมลง อ่ะบวยกระโดดใช่ไหม
ไม่โดดลงเฉย
อ๋อ นี่ลงตรงนี้ก็ได้ อ่า
ด้วยสิ
ก็ล่องไปนะครับพร้อมๆแพนะเนี่ยแพเขาก็ล่องไปเรื่อยๆ ระหว่างแพล่องไปนะครับคนก็ล่องตามไปนี่ครับ ไม่ต้องว่ายเลยนะไหลไปตามน้ำเลยครับนี่ไหลไปแต่ก็ถึงที่พักนะครับ ผักบุ้งลงไหม เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ไม่ลงเดี๋ยวป๊าลงเลยนะ เป็นไงครับ อยากลงไหม อ่า
เหมือนแพต้อนคนแบบนั้นกัน
นี่ไม่ลงกันลูกเอ้า
จมไม่หน
นะครับ
ลงน้ำป่ะลงน้ำป่ะ
เย้ หลุดแล้วขึ้นไปไปแล้วก็ไปลงมาใหม่
ไม่ไม่ไม่นี่หรอก
อ่ะพีทมาลงตรงนี้
มาเร็วมาเร็ว
เป็นไงลูก สนุกไหมแต่ป๊าจะลงแล้วนะ หนึ่งเย้ มีเก่งอะไรเลย มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย ไม่ไหวแล้วเว้ย ไม่ไหวแล้วไป เอ๊บเอ๊บเอ๊บเออ ไม่ใช่โดดไปลอยขึ้นมาแต่ล่มเสื้อชูชีพนะ ว่ายไม่ได้ด้วย
โดนอะไร จมูกยาวยาวเรียกว่างวง
เจอช้าง โอ้โห เจอช้างจริงๆด้วย โอ้ช้างเล่นน้ำ ช้างเล่นน้ำด้วย โอ้
น้องเคย
โอ้ยไง เห็นช้างเปล่า
เห็นช้างเปล่า
น้องเคยเห็นช้างเปล่า
อ่ะนะครับ ขออนุญาตนะครับ
มีหูมี
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ หมดเวลาสนุกแล้วครับพี่ขออนุญาตให้กลับขึ้นแพเดิมนะครับผมนะ
ช้าง อ้าวหมดเวลาแล้ว
หมดเวลาสนุกแล้วนะครับด้านหน้าเป็นน้ำแรง
เราใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง สี่สิบห้านาทีนะครับ
นี่ได้ช้างมานะตาเลยโตขึ้นมาหน่อย ไม่งั้นหลับแล้วเมื่อกี้
คืนนี้ก็ต้องจัดช้างเหมือนกันนะเธอ
อะไรนะ
ช้าง
ช้างอะไร
สักสิ่งก็ได้
อ๋อเหรอ
เออ โอ้ยิ้มหน่อย อยากไปเล่นน้ำต่อไหมอ่ะเด็กๆสักสองขวบสามขวบก็มาเล่นได้นะครับที่นี่ อ่า นี่ครับเขาเอาเรือเข้าฝั่งนะครับ เดี๋ยวไปดูที่ต่อไป ไม่สระน้ำก็ สระ adventure อ้าว มาอยู่กันที่สระบ่อ adventure นะครับ เมื่อกี้ไปล่องแพมาแล้ว นี่ครับวันนี้ มีของเล่นเยอะเลย นี่ เดี๋ยวพาไปดูของเล่นก่อนเลยครับผม มีภูเขาไฟครับ แล้วก็มี คลื่นยักษ์ครับ ของเล่นยาวไปนู่นเลยครับ มีทางเดินที่เป็นยางนะครับ ทุกคนต้องใส่ชูชีพก่อนนะครับ ถึงจะลงได้ มีสปริงเกอร์นะครับ ฉีดน้ำ โอ้โห น่าสนุกมากเลย อ้าว มาแล้ว มาแล้ว
โอ้ตรงนี้ไม่ได้หรอกเลื่อนไม่ได้
แต่ไม่มีชูชีพ นู่นนู่นดูพี่เขาสไลเดอร์ลงมาลูก นู่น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  ดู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  เอาสไลด์ลงมา เอ้ยเอ้ย ตุ้ม <laughs> โอ้โห สนุกไหม ไม่มีเสื้อชูชีพนะครับ อดเล่นนะครับเด็ก
การ์ดเดี๋ยวพี่จะกลับมาผักบุ้งไปเล่นที่นู่น อ้าวแล้วเรามาได้ไง
มาไหมเนี่ย เอาไม่เล่นสนามแล้วเหรอ ไปใส่ชูชีพ
อ้าวนี่ของพี่
ไปพีทเร็ว ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วด่านแรกด่านแรกผ่านไหมผ่านไหม ผ่านไหมครับผ่านไหมดูครับดูดูดูเฮ้ยเฮ้ยไปไปไป ดูครับถึงไหมถึงไหมถึงไหมโอ้ย เอาเอาไปเอาเอาซูมซูมซูม รอดไหมรอดไหมรอดไหมอ้าวไม่รอดไม่รอด ไปแล้วครับอ้าวตกรอบไปแล้ว อยากเล่นไหม
พาลูกไปแล้ว
ก็ โทรให้เขามารับเหรอหรือไง
โทรศัพท์อยู่ที่เธอ
โอเคโอเคอ่ะอ่ะแค่แค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปที่สระนะครับ มาแล้วสระน้ำที่เด็กๆรอคอย โอ้โห ไหนดูชุดว่ายน้ำหน่อยสิ
ดูชุดว่ายน้ำ
ดูชุดว่ายน้ำหน่อยโอ้โห โดดเลยหนึ่งสองสาม สระว่ายน้ำนะครับเครื่องเล่น เยอะแยะเลยวิวสวยด้วยนะครับเล่นน้ำตรงนี้แล้วก็มองเห็นทิวเขาผักบุ้งบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายบ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย โอ้โห นอนบนเรือเหรอลูก เอาไปเลยลอยไปเลย ลอยล่องแพไปเลย โอ้ baby นอนบนเรือโอ้โห baby หลับแล้ว baby หลับปุ๋ยเลย โอ้ baby หลับปุ๋ยเลยโอ้โหแม่
เบบีบ้านนี้หลับแล้วนะ
baby หลับแล้วนะโอ้โห เดี๋ยวมาดูสไลเดอร์กันนะครับ มาแล้วพีทลบ เอ้ยอ้าว อ้าวติด เอ้ยตุ้ม เอาแรงๆนะเอาแรงๆเอาใคร ใครแรงที่สุดชนะเอาแรงๆต้องพุ่งลงมาพุ่งลงมาเลยหนึ่งสองสาม บึ้ม มาไหมมาไหมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ม เยี่ยมเลยอาบีมันไม่ลงอ่ะ
มาหนึ่ง
อะไร
ไม่มีเกงในใส่
ก็กูยังไม่ได้ว่าอะไรเลย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เออ โทรศัพท์กันน้ำ
หนึ่ง สองกัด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 
ขำอะไรอ่ะ
กัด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  ผักบุ้งพี่กัดทำไรกัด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 ผักบุ้ง ผักบุ้งดูพี่กัดเนิ่นเนิ่นพี่กัดเรียกเลย
พี่กัดทำอะไรโอ้พี่กัดมาแล้ว พี่กัดลงมาแล้วอ้าวพี่กัดหายไปไหนแล้วอ่ะ อ้าว
หายไปแล้วผักบุ้ง
อ้าว อ้าว มาแล้ว เล่นไหมลูก เอาแล้ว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 
ไปจะพาแค่มันสไลด์แค่ตรงนั้นนั่นแหละ
ไม่เป็นไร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  โอเคครับ อยู่ที่มื้ออาหารเย็นแล้วนะครับ ดินเนอร์ของเราวันนี้ อาหารเยอะแยะเลยครับ เดี๋ยวเราไปไล่ดูกันเลยดีกว่า กินไปสักพักนึงแล้วนะครับ เราค่อยถ่ายนะ อ่าวันนี้มีอะไรบ้างครับไปดูครับ มีหมูกระทะนะครับ มีหมูกระทะนะครับ ชุดใหญ่มาก เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
อะไร
มีพกมาเองด้วย
ของไร้สาระ
โอ้โห นี่ โอ้โห พิเศษมากเลยนะ พกหมูกระทะมาจากบ้านนี่คือ คือแสดงถึงการเตรียมตัวมาอย่างดีนะครับ ทำการบ้านมาอย่างดี
เรามีร้าน partner เรา
อันนี้เป็นปลาอะไร
ทับทิมมั้ง
ปลาทับทิม
ทับทิม
เป็นปลาทับทิมอะไรสักอย่างหนึ่งครับ มาไม่ทัน ตัวนี้เป็นคะน้าน้ำมันไออะไรนะวะ ผัดหมู น้ำมันหอยนะครับ มียำวุ้นเส้นนะ มีต้มด้วย มาดูวงนี้เขากินอะไรกันนะครับ โอ้โห อร่อยอร่อยมาก นะ โหมีเครื่องดื่มพิเศษด้วยนะครับ มีน้ำน้ำตาลสดด้วย
บอกเขาดิอันเนี้ยได้ต้มถ้วยเดียว
ก็บอกเองสิ
ก็บอกเขาเดินอยู่หลัง
อ้าว อาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะครับ วงนี้ก็กินสปายกันนะครับ ส่วนวงนั้นก็โตแล้วก็กินเบียร์กันนะครับ ให้ดูบรรยากาศที่ ดินเนอร์ยามเย็นนะครับ เขาก็จะจัดโต๊ะไว้นะครับ โต๊ะใครโต๊ะมัน แล้วมีติดป้ายไว้ ลงมาถึงก็กินได้เลยนะครับ มีเซตอาหารเหมือนโต๊ะจีนนะครับ มีหมูกระทะ แต่ว่าคนนี้ อ่ะ กินอะไรอ่ะ หนูกินอะไรลูก กินอะไรคะ กินติม กินติมยักษ์คู่นะครับ วันนี้สามอันแล้วนะ ติมยักษ์คู่เนี่ย อ่า ติมยักษ์คู่สามอันแล้วนะ หมูกระทะวันนี้จัดมาทั้งหมดสี่ชุดนะครับ สี่ชุด สมาชิกวันนี้ก็สิบสามคน บรรยากาศยามเช้านะครับ ของวันที่สองของที่ Heaven Square Resort นะครับ ตื่นมาก็จะเห็นหมอกแบบนี้เลยนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ เหมือนอยู่เขาใหญ่เลย แต่อากาศก็ยังไม่หนาวเหมือนเดิมนะ อากาศก็ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก องศานะครับ ตอนเช้า เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารเช้ากันนะครับ ให้ดูบรรยากาศยามเช้านะครับ มีหมอกให้ดูเหมือนกันนะ เออ ให้ดูบรรยากาศของห้องพักหน่อยครับ เมื่อคืนที่เรานอนกันนะฮะ ก็เป็นบ้านแบบนี้นะครับ เป็นบ้านแล้วก็เห็นวิวแม่น้ำแควแบบนี้นะครับ อยู่ตรงโค้งพอดี ก็จะมีมุมมองที่เห็นวิวแม่น้ำแควทอดยาวไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องของบิ๋มโกบวยนะครับ ใครเขามีความรักเนี่ย แอบส่องสิข้างในมีอะไรมั่ง อ่ะ เนี่ย ไม่เห็นอะไรเลย แล้วก็เข้ามาข้างใน มีบ้านสองหลังนะครับ บ้านเราคือบ้านทานตะวันสองทับสองนะครับ เข้ามาก็จะมีตู้เย็น นะฮะ มีแอร์ข้างนอกให้หนึ่งตัว นี่เป็นห้องโถงนะครับ ก็มีชุดโซฟาไม้นะครับ เมื่อคืนก็จัดหนักกันไปแล้ว เหล้าเบียร์ทุกอย่างอบายมุขครบหมดนะครับ บิ๋มโก้บวยนอนห้องไหนอ่ะโก้บวยนอนบนเตียงรกมาก บิ๋มนอนบนนี้รกพอกันนะครับ นี่ห้องน้องผักบุ้งนะครับ โอ้โหไปว่าห้องเขาห้องตัวเองก็ไม่ต่างเลย ผักบุ้งทำอะไรลูก เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเช้ากันนะครับ วันนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าข้าวเช้ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูกันว่าวันที่สองนะครับ มีกิจกรรมอะไรบ้าง อ่า โอเคครับ อ่า เราก็เดินมากินอาหารเช้ากันนะครับ วัด เอ่อ กดเจลแอลกอฮอล์ แล้วก็มีแจกถุงมือ
อ้าวเอามาพี่ทำไม ไม่คนละข้าง
ครับ
หนูไปเก็บนี่พี่จะเอาคู่ใหม่
ได้ถุงมือมาคนละคู่นะครับ เดี๋ยวไปดูรายอาหารกันเดี๋ยวว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นแกงเขียวหวานนะครับ น้ำยาป่า มีทั้งข้าวสวยข้าวผัดนะครับ มีไส้กรอก มีไข่โป๊ผัดหวาน ยำแตงกวา แล้วก็ อันนี้เป็นต้มจับฉ่าย ก๋วย เอ่อ บะหมี่ไก่นะครับ โต๊ะเดิมเลยครับ เมื่อคืน ตอนเช้า
กินกลัวไม่คุ้มค่ะกินทุกอย่าง
จัดหนักเลยนะ ทั้งขนมจีนเลยสลัดด้วย ทุกคนต้องแต่งหน้ามากินข้าวนะครับ
ไม่
อ๋อ
เอาเหลือแค่ไม่เยอะอะ ตัดแล้วอ่ะ
ก็มีกาแฟด้วยนะ มี สลัด มีเยอะเลย
อย่าง
สลัดอร่อยไหม อร่อย
หลายจานละจานไม่มาแล้ว
น่ากินนะ ของเขาน่ากิน
โอ้โหอะไรครับเนี่ย น้ำซุปใช้ได้เลย
ใครมัดผมให้เนี่ย
เธออย่าไปถามมันดิเดี๋ยวมันก็จะงอ
ตัวเองไม่เหรอ
มีแมวด้วยผักบุ้ง มีแมวด้วย มีแมวด้วย ถ่ายหมา ถ่ายแมว ถ่ายไปเรื่อย โอเค แค่นี้ก่อนนะ ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ ตอนนี้สาวๆก็แต่งหน้ากันอยู่นะครับ เพื่อเตรียมที่จะไปคาเฟ่นะครับ เดี๋ยวตอนเที่ยงเราจะออกไปกินข้าวแล้วก็จะไปคาเฟ่กันนะครับ
บวยได้แหละ
อ่า
แต่ว่าไม่ เออ
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรคะเนี่ยอืมอะไรคะเนี่ย
มึงเก่งหาผมอ่ะ
อืม อะไรคะเนี่ย
แบงค์มึงอยากถ่ายไหม
Nope. ไปทำรถไฟ อะไรนะ ทางรถไฟสายมรณะจ๊ะ แล้วก็
ใช่
มีไปคาเฟ่
แต่ว่า แล้วก็ แล้วก็พี่บอยจะไปเนี่ยสะพานข้ามแม่น้ำแคว
เราเข้าไปคนเดียวใช่ไหม
ร้อน
พี่ว่าบอกพี่ว่าบอกต้องไปเดี๋ยวมาไม่ถึงกลาง
ไม่ไปหรอกร้อน
อ๋อแล้วมาไม่ถึงกาญแล้วตอนนี้อยู่ที่จังหวัดอะไรเลย
ไม่อยากไปเหมือนกัน
เราเราไปรถคนละคันไปปล่อยมันไปคนเดียว
โอ้ไม่ต้องไปหรอกไป ยู แอนด์ มี ดีกว่าคาเฟ่
สะพานข้ามแม่น้ำแควมันไม่มีอะไรมันก็แค่
ไม่ไปมีแต่ร้อนๆกระโดดเลย
ใช่มันร้อนด้วยแล้วเป็นสะพานอย่างเดียวอ่ะ
มันสวยจริงแต่ว่ามันมันเห็นแล้วก็แค่ผ่านไปก็พอแล้ว
มันก็คือสะพานสู้ไปทางรถไฟสายมรณะไม่ได้เนาะ
ไม่มันใกล้ไงทางรถไฟ
อ๋อโอเค
มันก็คือสะพานเหมือนกันอะอันนั้นอะ
เออคือสรุปแล้วเดี๋ยวเราไปไอ้นี่กันก่อนใช่ไหม ไปทางรถไฟก่อนใช่ไหม
ใช่
อ่าโอเคเดี๋ยวไปเจอที่ทางรถไฟสาวๆแต่งหน้าแป๊บหนึ่งนะ เออ
<laughs> ทำผมด้วยนี่นี่คนนี้ทำผมนะ
อ
ห่วยื
ม
จะเป็นจังไดเนาะนี่บัดนี้เอา ไอ้แบงค์
โอเคครับมื้อกลางวันนะครับมาแล้วตอนเที่ยง เขาจัดมาให้สามโต๊ะนะครับวันนี้ ตรงนี้หนึ่งโต๊ะ ตรงนู้นหนึ่ง ตรงนี้อีกหนึ่งนะ แยกครอบครัวกันไปนะใครเป็นใครดูเอง มาดูอาหารนะครับ วันนี้ก็จะมีอันนี้คือต้มอะไรเนี่ยยังไม่ลองชิมเลย มันจะต้มยำใช่ไหม
ต้มแซ่บกระดูกหมู
ต้มยำไก่ ต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะครับ แล้วก็มีผัดชา ปลาหรือหมูหรือไก่
น่าจะเป็นหมูไม่หมูก็ไก่
ผัดชาไก่ใช่ไหม เป็นผัดชาไก่นะครับแล้วก็อันนี้เป็นน้ำพริกลงเรือ มาพร้อมกับไข่ต้มแล้วก็พวกผักต่างๆแล้วก็อันนี้เป็นไข่ลูกเขยนะครับ
เอาหนูกินเลยเหรอ
แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น ปลาทับทิมทอด แล้วก็มีน้ำยำนะครับ เดี๋ยวจะชิมอาหารแล้วกันว่าเป็นไงบ้าง เริ่มจากอันนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้เป็น ต้มกระดูกหมูนะ อืมต้มแซ่บกระดูกหมูอร่อย ต้มแซ่บใช้ได้เลย ส่างเลยนะครับเมามาเมื่อคืนกินต้มแซ่บไปตอนเช้า ดีมาก อืม
นี่มันมื้อเที่ยง
เออมื้อเที่ยง อันนี้ผัดฉ่า จริงๆมาการนี่จริงๆน่าจะเป็นปลานะ
น่าดีป่ะ
ปลาคังเนาะเออ ถ้ามาการจริงๆน่าจะเป็นปลาคัง อันนี้นะน่าจะเป็น
ป๊าป๊าค่ะ
น่าจะเป็นหมูนะ เนี่ย ชิมก่อน อืม ผัดฉ่าก็อร่อยรสชาติดี ไข่ลูกเขยกินแล้วนะครับก็รสชาติ อ่าไข่ลูกเขยทั่วๆไป ส่วนอันนี้เป็น น้ำพริกลงเรือ
น้ำพริกอร่อย ขอกินผัดฉ่าหน่อย
น้ำพริกลงเรือเนี่ยมันคือน้ำพริกกะปิเอาไปผัดกับหมูหวาน มันจะออกหวานๆหน่อย ถ้าโบราณจริงๆเขาก็จะมีพวก ปลาดุกฟูแล้วก็หมูหวานเสิร์ฟมาด้วยนะครับ เป็นอาหารโบราณ อืม โหน้ำพริกอร่อยมาก อร่อยไหมน้ำพริก น้ำพริกอร่อยจริงเนาะ อ่ะส่วนปลาทับทิมก็
น้ำพริกสดอยู่
เออปลาทับทิมสดดีนะครับผม โอเคอ่ะขออนุญาตรับประทานอาหารกลางวันนะ เดี๋ยวสถานีต่อไปเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วเราจะไปไหนกัน ไม่คาเฟ่ก็เอ่อทางรถไฟสายมรณะนะ
ฮะ
หรือว่าสะพานข้ามแม่น้ำแคว อ่ะเดี๋ยวดูกันนะครับผม
อร่อย วันนี้ชื่อพี่อะไร
กินข้าวแป๊บ
พี่อะไร
ปิดท้ายด้วยขนมหวานนะครับ สาคูข้าวโพด อร่อยมากนะครับ กับข้าวอร่อยทุกอย่าง แต่ว่าแค่น้อยไปหน่อย สาคูก็อร่อย ไป เจอกันด่านต่อไป โอ้ยถึงแล้วครับ ถ้ำกระแช ถ้ำกระแสทางรถไฟสายมรณะนะครับ ก็ขับมาจากที่พักไม่ไกลนะ ประมาณ สี่สิบโลเหรอ
สิบนาที
สิบนาทีนะครับ ก็ประมาณสิบกิโล ไม่ถึงหรอก ประมาณห้ากิโล ใช่รถตู้หรอไหม ไม่ใช่ใช่ไหม โอ้โห ร้อนจริงๆ ระวัง ร้อนไหมลูก ไอติม โอ้โห พลาดได้ไง ไหน เอาไอติมอะไรลูก อ่ามาแล้ว
หนูไม่รู้ว่าตักได้ไหมนะ
ไอติมป๊อปป๊อป ช้อน อ่ะไป โอเคนะครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับ ถ้ำกระแชนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของจังหวัดกาญจนบุรีเลยนะครับผม ตั้งอยู่ติดกับเส้นทางรถไฟสายมรณะนะครับ ซึ่งเป็นทางรถไฟสายประวัติศาสตร์ สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ แล้วก็ถ้ำนี้เนี่ยเคยเป็นที่พักของเชลยศึก เมื่อตอนสร้างเส้นทางรถไฟสายมรณะจากไทยไปพม่าด้วยนะครับ ตัวถ้ำเนี่ยนะครับ เราต้องเดินไปอีกนิดนึงนะครับ มันจะติดกับทางรถไฟเลยนะครับ ในในถ้ำมีพระพุทธรูปด้วยนะครับ เวลาเราเดินเราก็ต้องเดินเหยียบบนทางรถไฟไปเลยนะครับ อ่า ใช้เชลยศึกในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย ช่วยขนหินขนดินสร้างทางรถไฟ แล้วก็เป็นเส้นทางรถไฟที่สร้างยากมากๆ เพราะว่าต้องสร้างโค้งนะครับ โค้งตามเขาตามอะไรอย่างนี้นะครับ อ่า ดูคู่รักดาราถ่ายรูปกันก่อน
รักดาราถ่ายรูป
<laughs> ไปเลย ถ้ำนี้เขาบอกเป็นถ้ำที่ที่พักของเชลยศึก สมัยสงครามโลกด้วย <coughs> เข้ามาในบริเวณถ้ำนะครับ ข้างในก็มีพระด้วยนะครับ นี่ข้างในก็มีประวัติด้วย อ่ะอ่านดู ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สอง เขาบอกว่าพอการก่อสร้างเริ่มขึ้น การสูญเสียก็เริ่มขึ้น ก็ต้องแข่งกับเวลาด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บ ดินฟ้าอากาศ อาหาร ชีวิตความเป็นอยู่นะครับ คนงานเขาคือทรมานมาก ทำงานหนัก ทำงานหนักจนถึงแก่ชีวิตนะครับ ก็เลยขนานนามว่าทางรถไฟสายมรณะ หนึ่งชีวิตเชลยศึกต่อหนึ่งไม้หมอนรถไฟ ขนาดนี้เลยนะครับ
อุ้ย มันนิสัยไม่ดีนะ
เป็นไรครับ ไฟมาแล้ว อ้าว มีคนขึ้นด้วยนะครับ ถึงแล้วครับ The Village Farm Cafe นะครับ หลังจากที่เราไปสถานีรถไฟ รางรถไฟสายมรณะมาแล้วนะครับ มาเปลี่ยนบรรยากาศมาเที่ยวคาเฟ่ชิลๆกันบ้างนะครับ บรรยากาศชิลแต่ว่าคนไม่ชิลเลยคนเยอะมาก ดูรถที่จอดอยู่ข้างนอกนะครับ โอ้เป็นร้อยคันได้นะครับ รถที่จอดข้างนอกเป็นร้อยคันเลย ผักบุ้งเล่นอะไรลูก นี่ครับ บรรยากาศคาเฟ่ชิลๆ จองสองโต๊ะนี้นะครับ โต๊ะนี้กับโต๊ะนี้ มีทั้งเครื่องดื่มแล้วก็อาหารนะ มีพิซซ่าด้วย มี honey toast มีเค้กด้วยนะครับ เครื่องดื่มก็มีทั้งกาแฟ ราคาก็ถูกมากนะครับ เริ่มต้นที่เจ็ดสิบ แปดสิบ ร้อยหนึ่งนะเค้กก็ประมาณร้อยยี่สิบอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่เกินนี้ไม่แพงนะครับ ข้างนอกมีสวนแคคตัสด้วย แล้วก็มีที่ให้สามารถเดินเล่นวิ่งเล่นได้ เดี๋ยวเราจะไปวิ่งเล่นไปเดินเล่นกัน แต่ตอนนี้ขอเติมพลังก่อนนะฮะ กินกาแฟกันก่อนนะ อะไรเนี่ย สนามหญ้าหลังร้านนะครับ มีน้ำพุด้วย มีสายไหมด้วย สายไหมเท่าไหร่อ่ะ ฮะ สี่สิบห้า อร่อยไหม อร่อยไหมฮะ ดูหน้าแล้วน่าจะอร่อยเนาะ เร็ว เร็ว เฮ้ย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  ทำอะไรอ่ะ นี่คือทำอะไร
ถ่ายรูปจะถ่ายวิดีโอทำไม
อ่ะโอเคค่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว ทริปนี้เว้นบอกว่าเจอสาว หน้าตาน่ารักด้วย เดี๋ยวไปจีบเขามาแล้วก็หาตัวเจอยัง ยังเลยใช่ไหม
ข้างในมันเย็น
กินไหมลูก
ว่าไม่สีแดง
กินไหมเอากินไหม
เม็ดสีเขียวอ่ะ
กิน อ้ำ หนูกินเลยลูก กินได้ครับ
เขาไปสีพี่เลยป่ะเนี่ย
ใส่สี ให้ดูบรรยากาศนะครับ แบบพาโนรามาเลย นี่คือบรรยากาศหลังร้านกาแฟนะครับ สนามหญ้านี่คือกว้างใหญ่มากติดภูเขาด้วย อารมณ์คล้ายๆสนามกอล์ฟเลยนะครับ เราก็สามารถมานั่งได้นะครับ ตามต้นไม้ หาร่มไม้ใบหญ้านั่งได้เลย แล้วก็ วิ่งเล่นได้ พาเด็กๆมาวิ่งเล่นได้ ตรงนู้นก็ มีน้ำพุ วิ่งวิ่งวิ่งเร็ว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 เด็กๆก็สนุกสนานกันเลยนะครับ อ่ะพาเด็กๆมาถ่ายรูปได้ถ่ายรูปก่อนนะครับ